โชคลาภสำหรับชาวราศีมีนนะครับประจำวันที่ 17 มกราคม 2564 ชาวราศีมีนครับโชคมาจากอาชีพการงานของคุณเลยครับ อะไรที่คุณทำอยู่ มันมีเลขอะไรเกี่ยวข้อง เลขที่ออฟฟิศเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศที่ทำงานเลขเหล่านี้ให้โชคสำหรับชาวราศีมีนทั้งสิ้นขอให้คุณดูเกี่ยวกับเลขของงานทั้งหมดจะให้โชคกับตัวคุณสังเกตนะไม่ว่าจะเป็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นสถานที่อาคารสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้โชคสำหรับชาวราศีมีนครับภาพรวมดวงชะตาในปักนี้ชาวราศีมีนต้องเรียกได้ว่าอะไรที่ไม่คาดคิดมันมาหมด อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้อะไรที่มันไม่คิดว่าจะมีมันได้มันมีเข้ามาแบบเฉยๆนั่นแหละถึงแม้ว่าโอเคภาพรวมตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เดือนธันวามกราชาวราศีมีนรู้สึกกังวลใจกับอนาคตในปี2564พอสมควรว่าเฮ้ยจะรอดไหมจะเอายังไงต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วอยู่ดีๆปักนี้กลับดีเพราะดาวเดินก๊กศักดินาคบก๊กอยู่ในตำแหน่งโชคลาภและดาวเจ้าเรือนการงานเดินเข้าโชคลาภดาวโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีถึงแม้ว่าเอ้ยปัญหาศัตรูคนไม่ชอบขี้หน้ามีเรื่องกังวลใจงานถูกยกเลิกแคนเซิลมีความเสี่ยงเกิดขึ้นเยอะก็ตามแต่พออะไรมันล้มปุ๊บมันมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นตามมาทันทีมันเหมือนตุ๊กตาล้มลุกปีนี้นะราศีมีนเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเหมือนจะตายก็ไม่ตายจะล้มก็ไม่ล้มหน้ากระแทกพื้นปึ้งยังฟื้นขึ้นมาได้นะครับดังนั้นมีนเนี่ยเป็นราศีที่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ใช่ราศีที่ดีโดดเด่นในปีนี้มากนักแต่ปักนี้มันเป็นปักที่ดีดังนั้นนี่โอกาสมันเข้ามาอย่าปฏิเสธอย่าช้ารีบเร่งเร็วไวจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ง่ายแล้วมันปูพื้นฐานให้ปีนี้มันดีได้ตลอดทั้งปีสำคัญที่1เดือนนับจากนี้มีนต้องมีความรับผิดชอบมากเป็นพิเศษนะครับไพ่พยากรณ์บอกแล้วนะฮะเนี่ยฮะว่ามีคนเฝ้าดูอยู่เป็นไพ่นันทิก็คือพญาโค นะครับที่มีพระอิศวรคอยเฝ้าดูอยู่ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมีคนคอยเฝ้าดูคอยให้การสนับสนุนคอยช่วยเหลือขอให้คุณทำให้มันดีขอให้คุณทำให้สำเร็จขอให้คุณทำด้วยความตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสกับคุณทั้งสิ้นครับ เสริมดวงชะตาด้วยอะไรไปไถ่ชีวิตโคกระบือครับถ้าเป็นไปได้รวบรวมเงินนะครับเพื่อนฝูงบอกบุญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงปล่อยทั้งตัวได้จะดีแต่อย่าทำคนเดียวนะให้บอกบุญให้ทุกคนช่วยเหลือกันก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นแต่ถ้าไม่สะดวกไม่มีโอกาสก็ให้ไป ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือกับวัดอารามสถานที่ที่เขามีให้บริจาคไปทำตรงนั้นก็ได้ก็จะช่วยเสริมดวงให้ชาวราศีมีนนั้นเดินก้าวหน้าด้วยความมั่นคงเหมือนพญาโคที่ก้าวย่างไม่มีวันล้ม